สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพ่อนายแล้วก็น้อง
ชีวา
วันนี้เราจะเล่นเกม Roblox map เอ่อหนีคุณปู่นะครับผมใช่ไหมหนีคุณปู่
ใช่ค่ะ
obby ไปกันเลยน้องชีวากดเล่น ปกติสีเขียว สีเขียวโอเค
เดี๋ยว อ่ะใครเดี๋ยว
โอ้
พ่อมีใบลูกหนูด้วยกาแฟหกเลยทั้งเลย
นี่ นี่ พ่อนายเจอพ่อนายยัง ไหนเขาไปทางไหน ไปตามลูกศรไปตามลูกศร รอพ่อด้วย รอพ่อด้วย
อาปูมา
รอพ่อด้วยค่ะ
เราไม่ได้ต้องหนีด่วน
เอา
ปูแล้วเขาปูแล้วปูจะ จับฉันหนีไป
หันมาดูพ่อสิ ดูได้ไหม
เขานอนหลับแล้วล่ะ
มา มาพ่อไปก่อน ให้พ่อให้เห็นพ่อด้วย เออ ให้พ่อไปก่อนแบบนี้แหละ จะได้เห็นพ่อด้วย ไม่งั้นมันก็จะไม่เห็นพ่อ
โอ้ลูกคุณปู
มามามาเร็วๆ
ว้า
ตามพ่อมาหรือยังเนี่ย
ตามเลยค่ะ
มามามาตามพ่อมาให้พ่อไปก่อน อุ้ย
บล็อกคูรี่
อะไรเนี่ย
บล็อกคูรี่
บล็อกโคลี่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
น้องเชียวชอบกินมาก
เหรอ น้องชีวาชอบกินเหรอคะ
ตอนเด็กแม่แม่ชอบพาน้องเชียวพากินนะ
เหรอคะ ใช่เหรอคะ
ใช่
ใช่ค่ะ พูดเพราะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
กระโดดข้ามค่ะ พูดจาต้องไพเราะทุกครั้ง เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
พ่อนายสอนนะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อืม พูด พูดจาให้เสียงดังฟังชัดพูดจาฉะฉาน
พ่อแม่คะห้ามโดนเล่นสีเหลืองนะแล้วมันจะโดดตุ้ม
พ่อไปไกลแล้วเนี่ย รีบตามมาเถอะ พ่อผ่านแล้วเนี่ย นู่น พ่อกระโดดอยู่นู่น เห็นไหมนู่น หมวกสีแดงๆนู่น มาค่ะ เฮ้ย เฮ้ย น้องชีวา อีกอันเดียวลูก มา มาเร็ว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 อู้ผ่าน ไปไปไป ไต่ท่อ ไต่ท่อ พ่อไต่ก่อน พ่อไปก่อน โอ้โห เราสองคนพ่อลูก โอ้ พ่อนายตก รอพ่อหน่อย รอพ่อหน่อย
ต้องรออยู่แล้วสิ
รอพ่อหน่อย
รอจ้า
รอพ่อแล้วเดินไปทำไม ก็บอกว่าให้รอพ่อก่อน รอพ่อก่อน
รออยู่ตรงเส้นครึ่ง
เอาหันมาดูพ่อสิ พ่อถึง พ่อใกล้ถึงหนูแล้ว เออ ตกอีกแล้ว ว้า
อ่า เสร็จ
เอาหันโบ หันดูพ่อ หันดูพ่อ หันจอดูพ่อ หันจอดูพ่อ ดูตามพ่อไปเรื่อยๆ ฮึบ พ่อต้องผ่านให้ได้ ฮึบ ไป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 
เดินไปไป
ฮึบ ดูจอพ่อดิล่ะ อันนั้น จึ๊ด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 
มายัง มาแล้วเหรอ
มาแล้ว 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 โอ้โห จะตก จะตก
พอไปก่อนเลย
ไปก่อนเลย รอท่อก่อน เฮ้ย รอท่อ
พอก็ป่าโซ่ไปดีล่ะ
เอา เขาให้วิ่งผ่านโซ่ไปเลยเหรอ เอาน้องชีวาไปรอพ่อตรงนู้นเลย ลองไปดู น้องชีวาลองไปก่อนดูสิ
ไม่ได้เลย
นั่น เห็นไหม มันยาก เขาให้ผ่านโซ่ไปเลยเหรอ เดี๋ยวพ่อนายลองไปก่อนนะ ได้ไหม
อ๋อหนูรู้แล้วต้องไปคนละคนปะ ต้องไปคนละคน
เฮ้ย มันต้องไปยังไงอ่ะ น้องชีวาลองไปดูสิ <laughs> ตก <laughs>
<laughs>
เฮ้ยไปยากอ่ะ
ไปยากจริง
ไปยากนะ หรือว่าเราต้องไปด้านข้างในใน ที่จริงมันต้องหมุนให้เราแล้วก็ เอ้า มันลื่นตกลงไปเลยอ่ะ หรือว่าเราต้องรีบวิ่งไปที่โซ่แล้วก็วิ่งผ่านไปเลย
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยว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 พ่อนายจะลอง
โลกมันยื่น
เออ น้องน้องชีวาให้ให้มันโซ่มันมาปุ๊บแล้วน้องชีวาก็วิ่งผ่าไปเลยสิ ได้ไหม
ไม่ได้ อุ้ยมันได้นะ
นั่นพ่อบอกว่าให้วิ่งผ่าไปเลย เชื่อพ่อ ลองทำเหมือนพ่อบอกดู
โอเค
เอาไป ลองทำไปเลย
อุ้ยพ่อเมื่อกี้หนูกระโดดหัว
น้องชีวาตามพ่อมาอยู่ใช่ไหม ฮะ ตามพ่อมาอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่
พูดพ่อพอค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้มันนั่นเห็นไหมวิ่งทะลุโซ่มาเลย
โอเค
ไปใกล้ๆน่ะพ่อผ่านมาแล้วนี่ นี่พ่ออยู่นี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
แม่ขอทำให้หน่อย
พูดเพราะ
ไม่เลยค่ะวิ่งวิ่งค่ะพ่อวิ่งค่ะพ่อไปไป
ๆ ได้แล้วเห็นไหมนิดเดียวเอง นิดเดียวเอง
โอ้ my god แครอท
อะไรอ่ะ เฮ้ยลื่นสปีด
อ้าผักกาด อ้ามีของเยอะมากมายเลย อ้ามีของกินเยอะมากมาย
อ้าวตก
อ๋อเราต้องรีบวิ่งไง ต้องรีบวิ่งไง กระโดดค่ะ
ตกอีกแล้ว พูดจาไพเราะลูก พูดขาพูดขาลูก เข้าใจไหม
โอเคค่ะ
เออ มา พ่อผ่านมาแล้วนี่ โอ้ ระวังมะเขือเทศตกใส่หัว โอ้ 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 ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว จะผ่านแล้ว โอ้ บรอกโคลี บรอกโคลี โอ้ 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 โอ้ย พ่อแล้ว โอ้ ผ่านมาถึงพ่อแล้ว ไป ไปด้วยกัน รอพ่อก่อน
ให้พ่อไปก่อนเลย
ให้พ่อไปก่อนสิ มา ตามมา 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 เฮ้ยตรงนี้ไปยังไงอ่ะ
ป้าถึงแล้วค่ะ
อันนี้เหมือน เหมือน เหมือน โคมไฟเลยนะ อุ้ยวิ่งทะลุมาเลยเธอ ชีวาวิ่งทะลุมาเลยนะลูก อันนี้กระโดดเฉียงๆ
แอะอุ้ยปู
อึ๊บอึ๊บ เอา
ปูค่ะ
เร็วๆ นู่นพ่ออยู่นู่นแล้ว พ่อถึงนู่นแล้ว นู่นพ่อกระโดดหยองๆอยู่นู่น ไปไปไป
ไปทางนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ตรงไปเลย นู่นตรงไปแล้วก็ไปกระโดด ตรงไป ตรงไป กระโดดเหยียบสีน้ำตาลอ่ะ เออ นั่นแหละ กระโดดเหยียบอีกเหมือนเดิม เออนั่นแหละโอ้โหเก่งเก่งเก่งไปไปเฉียงเฉียงไป ตรงไปก่อนตรงไปก่อนกระโดดไปหาพ่อกระโดดไปหาพ่อทีนี้ เออนั่นแหละ <laughs> เฮ้ยระวังเหยียบเสื้อผ้าเหยียบถุงเท้าได้ไหม
ค่ะพ่อชนหนู
เอ้าอย่าไปเหยียบเสื้อผ้านะถ้าเหยียบเสื้อผ้า จะตัวแตกสลาย
เมื่อกี้พ่อเหยียบใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณปู่ตื่นนะ
เหรอ เฮ้ยอันนี้ไปยังไง
พ่อไปก่อนเลย
พ่อไปก่อนโอเคขอบคุณมากค่ะอุ้ยคุณปู่นั่นนอนนั่งนั่งหลับอยู่นั่น
อย่าให้มันตื่นนะคะ
อย่าให้คุณปู่ตื่นนะคะ โอเคมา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  มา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 
ไปเลยจ้า
จ้าพ่อนายเข้าประตูแล้ว
เหลือมายังก้า
อุ้ย มาหรือยังคะ
มาแล้วก้า
ไม่ค่ะกดกดกดคันโยกคันโยกคันโยก
โด
กดใครกดมันพ่อนายกดแล้วเด้อ อ่าพ่อนายตกรอก่อน รอพ่อนายด้วย อีวารอพ่อนายด้วยจี
พ่อเสียงบอก พ่อเสียงเหมือนอะไรนะรู้เหรอ
มันมั่ว
พนายไปก่อนเลยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยใช้ซิป มายังชีวามายัง
มาแล้ว
เหรอ
มาแล้วตั้งแต่แรกพ่อไปก่อนเลย
เฮ้ย ระวัง อย่ากระโดดโดนท่อ ระวังท่อสีมายังมายัง
มาแล้วค่ะ
โอ้เก่งเก่งเก่งมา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  เฮ้ยอันนี้เขาให้ทำไมอ่ะกดแดงแดงด้วย เฮ้ยไม่ใช่ อ๋อไปไปหยิบแผ่นไม้ไปหยิบแผ่นไม้ อ๋อไปต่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 อทางเดิน ใช้กี่อันเนี่ย
แค่หนึ่งอันก็พอเอา
ใช้หนึ่งอันแล้วแล้วก็หยิบหยิบไปเรื่อยๆใช่ไหม เอาลองดูสิ
ว่ายังไงว่ากดตรงนี้เหรอ กดตรง
ไม่รู้พนายเดินมาแล้วเด้อ
ตรงนี้เหรอ โอเคใช่ แค่หนึ่งอันก็พอแล้วก็ทิ้งแล้วก็มันก็มีสอง ไม่เอาไม่ทิ้งดีกว่า
ไม่ต้องเอาเยอะ เอามาอันเดียวใช่ไหม บางคนเขาก็ หยิบหยิบมาหลายๆอัน เฮ้ยพนายผ่านแล้ว
แค่ก็ผ่านเหมือนกัน
เหรอเอาคิดว่าก็ผ่านมาด้วยเหรอไม่ต้องเอามาเอามาทำไม
แล้วเอาไว้ไหนล่ะ
ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
เออไปมากระโดดขึ้นท่อ โอ้โหท่อ
โอเคทิ้งไว้เลย
เออทิ้งไว้เลยกระโดดขึ้นท่อมา อือหืออือหือ หลายท่อมาก
แล้วขึ้นไปข้างบน
อ้าวพนายตกอ้าวชีวาขึ้นไปก่อนรอพ่ออยู่ข้างบนนะ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคค่ะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อืม นั่นพ่อผ้ามาให้นะเห็นไหม ยังเอาเสื้ออีก มีน้ำมูกด้วยนะชีวาวันนี้
ไม่สบาย
อืมพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วมาขยับมา
โอเคแล้วโอเคค่ะ
ขยับเข้ามาอีก อืม ไหนไปไหนทีนี้ กิ้งกิ้งลงไปเลยหรือเปล่ามันจะกิ้งหัวกิ้งลงไปเฮ้ยหัวกิ้งลงไปโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กระโดดเข้าไป กิ้ง พี่โอ้โหน้องมันจิ้วเลย
เดี๋ยวมาด้วยท่านผู้ชมไม่เห็นหน้าเลย
โอเค
มามา ไหนชีวาไปไหนแล้วเขาให้ทำอะไรเนี่ย
เขากินปลา
เอาคุกกี้ไปไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกินคุกกี้แล้วจะตัวใหญ่เฮ้ยเฮ้ยกินคุกกี้แล้วจะวิ่งเร็วเธอ
โหโคตรตัวใหญ่เลย
เออพ่อนายตก ทำไม กินเขาให้กินคุกกี้มันเหมือนน้ำสปีดเลยนะชีวา
ตัวใหญ่มาก ใช่
ใช่ไหม
ยัมมี่ วิ่ง เข้าไปก่อนได้ไหมอ่ะ
ชีวา พ่ออยู่ข้างหลัง
เข้าไปเลย
วู้ฮู้ วู้ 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 วู้ฮู้ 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 พ่อถึงแล้ว
เราคนเหมือนเดิม
โว้ เออตัวเล็กแล้ว โอ้โห ไปไปไปเราใกล้จะถึงหรือยัง เฮ้ยไม้หักไม้หัก
อุ้ยมา
เฮ้ยอะไร
อ๋อหนูรู้แล้วต้องรีบไป
ต้องต้องกระโดด โอ้อายต้องกระโดดต้องกระโดดสองครั้ง ลองดูสิต้องต้องกระโดดไปตรงกลางแล้วก็กระโดดอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อุ้ย
ดูดูพ่อดูพ่อดูพ่อตรงนี้นะเฮ้ยระวังเหยียบดูดูชีวาดูพ่อก่อนกระโดดไปอย่างนี้แล้วก็กระโดดอย่างนี้นั่นเห็นไหมต้องกระโดดสองครั้งไปพ่อ นั่น กระโดดไปตรงกลางอย่าไปเหยียบกระโดด กระโดดไปตรงกลางแล้วก็กระโดดอีกครั้งหนึ่ง
พ่อนายทำให้หน่อย
นี่กระโดดแบบนี้ กระโดดไปอย่างนี้นี่นั่น นั่น
เพราะมันซูมใหญ่ไป ให้น้องเคียว
ไปเสร็จผ่าน มาค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ตามมา เราใกล้จะผ่านหรือยังเนี่ยใกล้จะจบหรือยังเนี่ย
ทำไมพี่ๆยังไม่มาเลยอ่ะ
เฮ้ย ระวังไม้มีไม้หักด้วยนะเฮ้ยมีอะไรอะชีว่าเหมือนเส้นชัยปุ่มแดงๆเขาบอกว่า
ไม่ใช่
ขโมยลูก ลูกพรุนสีทอง เฮ้ยยิงคุณปู ยิงคุณปู ยิง ยิงคุณปูยิง
จะตาย
ยิง ยิงคุณปู ยิงชีว่ายิงคุณปู
จะเริ่มใหม่
เออเริ่มใหม่เริ่มใหม่พลัง
เพราะว่าเชียวตาย
เอ้าพ่อนายตกตกขอบเหมือนกันพ่อนายเริ่มใหม่เหมือนกันอ่ะ โอ้โหไปเริ่มใหม่เริ่มใหม่อ๋อมันมันห้ามตกขอบวิ่งด้วยวิ่งด้วยยิงด้วยวิ่งด้วยยิงด้วย
จะตะโบ
วิ่งด้วยยิงด้วย
โอ้เชียววิ่งเร็วมาก
เออพ่อนายตายรอบสองระวังตกระวังตกน้องชีวาสู้เขาชีวาสู้คุณปู่ให้ได้ชีวาสู้คุณปู่ให้ได้ชีวาสู้คุณปู่ให้ได้โอ้โหเก่งมากเก่งมากจะตายแล้วคุณปู่จะตายแล้วคุณปู่จะตายแล้วชีวา
ชิวก็ตายเหมือนกัน
เออชีวาตายแล้ว
แล้วมันจะลดให้อีกไหมอ่ะ
โอ้ยพ่อนายพ่อนายผ่านพ่อนายยิงผ่านพ่อนายยิงตายแล้ว
อุ้ยชัวร์ให้ลืมเล
ใกล้แล้วใกล้แล้วชีวาสู้เขาชีวาสู้เขาชีวาสู้เขาเร็ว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 
ย เมื่อกี้ที่ว่าเกือบจะเล่นผ่านแล้ว
เฮ้ยจะผ่านแล้วยิงยิงพลังลดเรื่อยๆพลังลดเรื่อยๆยืนยิงเลยยิงยืนยิงอ้าว
มันให้โอกาสอยู่มันได้อยู่เลย
อืมอืมอืมให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไปไปไป
ไอคิว
โดนตีมันมากเอ๊ะ
สรุปว่า
เร็วเร็วเร็วพ่อนายรออยู่นู่นเดี๋ยวอีกเรียบร้อยไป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 
ได้เร็วทำไมหนูวิ่งเร็วจังอ่ะ
มาพ่อยิงอยู่เหมือนกันยิงชีวานี่
พ่อมีชีวะตัวใหญ่ด้วย
มาเร็วๆ
มาอยู่จ้าทำไมพ่อมีปืนหนูก็มีปืนเหมือนกันนะ
ไม่รู้
แล้วเขาเอาปืนไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะเฮ้ยคุณปู่มาเร็วเร็วเร็ว
ป้าปูมา
วิ่ง
วิ่ง
วิ่งต้องวิ่งกระโดดหรือเปล่า
คุณปู่คะหนูขอโทษ
โอ้โห คุณปู่บางหมดแล้วคุณปู่บางจอใหญ่มากพ่อนายต้องวิ่งกระโดดกระโดดอะชีวาวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งหุ่นมีชีวะตัวใหญ่ด้วย
พ่อนายพ่อนายเฮ้ยว่ายน้ำสู่อิสรภาพกระโดดว่ายน้ำเฮ้ยว่ายน้ำไป
ทำไมน้ำมันเป็นสีม่วงเลยเน
โอ้น้ำมันสีม่วง ชีวาต้องกระโดดขึ้นมาข้างบนด้วยเออ
่ มีชีวะตัวใหญ่ด้วยนะพ่ออยู่ข้างบน
เหรอคะตัวพ่อนั่นน่ะตัวผู้ชายนั่นน่ะโอ้โหน้ำสี
อาจจะใช่ชีวาไหม
สงสัยจะเป็นน้ำที่มีสารพิษ
พ่อเราขึ้นไปดูกันเถอะตัวใครตัวมันนะ
วิ่ง วิ่งสู่อิสรภาพวิ่งสู่อิสรภาพ
ไม่ใช่ขี้มูกอยู่
<laughs> วิ่งสู่อิสรภาพ
อี
เฮ้ยพอเอ้ยเอ้ย
ป่ายะป่า
ไต่ก้อนหินขึ้นมานะครับตอนนี้เราจะไปดู
อาจจะเป็นชีวาก็ได้นะ
เฮ้ย ไม่ใช่เป็นพ่อนายนี่ดู
หนู ไม่ใช่ชีวา
ดูดิล่ะ อ๋อจอพ่อนายมันก็จะเป็นของพ่อนายถ้าจอน้องชีวาก็จะเป็นของของน้องชีวาเห็นไหม
ใช่
ดูสิดูสิเดี๋ยวพ่อนายให้ท่าน
พ่อไม่
ดูดูนี่นี่ดูจอพ่อนายเอาดูดูชีวาชีวาดูดูจอชีวานั่นเห็นไหม
แท the way
โอเค
the way
สิ้นสุดภารกิจ เสร็จเรียบร้อย โอเค
พ่อมีสปีดด้วย
เออพ่อนายมีกระโดดกระโดดสีฟ้าโอ้ยชีวากระโดดสูงสีฟ้า
ก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะ
ชีวาไปตรงนี้กัน
พ่อเขาให้ประตูเข้าสีฟ้า
มาก้อนหินสูงกัน มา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 
เขาให้ประตูเข้าสีฟ้า
อันนั้นประตูหมายถึงผ่านสำเร็จแล้วลูกเห็นไหมเขามีเขามีบอร์ดไว้ด้วยเนี่ยใครอยู่ที่หนึ่งที่เท่าไหร่มามามาตรงนี้ประตูมายืนตรงนี้เร็วมาหาพ่อมาหาคุณพ่อลูกเอาวิ่งอยู่นิ่งๆด้วยกันหันหน้ามาอย่าเพิ่งเข้าไป เออ มา โอเคไหน อะไรของเธอเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวอยู่เฉยๆเดี๋ยวข้างใน โอเค
ให้จับมือกันเลย
โอเค แมปนี้ก็ถือว่าเราทำภารกิจสองคนพ่อลูกสำเร็จ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนพ่อลูกด้วยนะครับน้องชีวาฝากหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้น้องเชียวด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
แล้วก็เข้าไปดูคลิปต่างๆในช่อง Cheeva Channel ได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายชีวา
บ๊ายบาย